สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับ ก็วันนี้จะสรุปเรื่องของบูชามิสซาที่ได้พูดมาแล้ว ประการแรกมิสซาก็คือ การติดต่อสัมพันธ์ กับพระเป็นเจ้า ขั้นสูงสุดแหละนะครับ ระหว่างพระกับมนุษย์นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วก็คือการถวายบูชาขอบพระคุณ เพราะในบูชานั่นเองก็เป็นการ ดังที่ได้บอกแล้วเป็นการนมัสการพระเป็นเจ้า เป็นการ ขอขมาโทษพระองค์ในความบาปผิดต่างๆ เป็นการ ขอบพระคุณพระองค์ในความรักและพระเมตตา และก็ เป็นการวอนขอพระพร ก็คือเป็นการภาวนาที่สำคัญที่สุดที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของเราเพราะความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะครับ นี่ก็คือความหมายของมิสซาคือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ที่ หมายถึงการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระนะครับ ประการที่สองที่อยากจะสรุปวันนี้ก็คือ บูชามิสซานั้นประกอบด้วยสองภาคใหญ่ๆ คือภาคแรกเป็นภาควัจนพิธีกรรม ซึ่งเน้นเรื่องของพระคัมภีร์เรื่องของพระวาจาของพระเจ้า ซึ่งเป็น บทชี้นำให้เราได้ปฏิบัติในชีวิตเป็นคำสอนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระวรสารที่เป็นเรื่องราวของพระเยซูที่พระองค์ทรงสอนเราด้วยกิจการด้วยบทเทศน์ต่างๆของพระองค์นะครับ และ อีกภาคหนึ่งก็คือภาคที่สองในบูชาขอบพระคุณก็คือเป็นภาคของศีลมหาสนิทหรือภาคเสกศีลก็ได้เรียกกันแบบทั่วๆไปชาวบ้านนะครับ และ ในภาคนี้เองที่ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าในการรับศีลมหาสนิทรับพระองค์เข้ามาในชีวิตในจิตใจของเรานะครับ นี่ก็คือส่วนประกอบสำคัญของบูชาคือมีสองภาคนะครับ วัจนพิธีกรรมและก็ศีลศักดิ์สิทธิ์ มันมันตรงกับคำที่เราได้ยินบ่อยๆว่าชีวิตคริสตชนของเราเนี่ยชีวิตของคาทอลิกเนี่ยต้องเจริญชีวิตด้วยพระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์ในบูชาขอบพระคุณเนี่ยบูชามิสซามันครบเครื่องอยู่เลยนะครับ ทั้งพระวาจาคือ หนทางปฏิบัติอย่างไรในชีวิต และก็ศีลศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นชีวิตของเราให้เข้มแข็งชีวิตของการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้า ชีวิตที่เราจะเจริญเติบโตขึ้นในชีวิต จิตของเรานั่นเองนะครับ ประการที่สามที่เราพูดไปถึงเรื่องบูชาขอบพระคุณนั่นก็คือ พูดถึงเรื่องเมื่อเมื่อบูชาขอบพระคุณเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง และก็ ดังนั้นเองเราก็ต้องถวายบูชาขอบพระคุณในสถานที่ที่เหมาะสม สถานที่ที่เหมาะสมในที่นี้ก็คือเราต้องถวายที่วัดนะครับ ประกอบพิธีกรรมที่วัดโดยปกติแล้วก็ถวายที่วัดนะครับ แต่ก็ก็อาจจะมีไปถวายที่อื่นบ้างในโอกาส อื่นๆ ตัวอย่างเช่น เวลาไปสัมมนาเยาวชนสัมมนาประชุมกลุ่มที่ไหนจะไปที่โรงแรมที่ รีสอร์ทหรือว่าที่หอประชุมที่ไหนก็จะถวายในหอประชุมก็ได้นะครับ แต่ว่า ประการแรกถ้ามีวัดต้องถวายที่วัดนะครับแล้วก็ที่ที่ที่เหมาะสมก็คือวัดคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการเสกจาก พระสงฆ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องถวายที่วัดนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมีความจำเป็น เหตุอื่นๆก็สามารถจะถวายที่อื่นได้แม้แต่ที่บ้านถ้าสมมติจะต้องทำก็เพื่อคนเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อเหตุผลทางด้านอภิบาลนะครับและพี่น้องอีกประการหนึ่งก็คือที่เราพูดไปเกี่ยวกับบูชาขอบพระคุณก็คือเราต้องเอาใจใส่เตรียมอย่างดีในการ ถวายบูชาทั้งสองภาคเนาะตั้งแต่ภาคพระวจนะพิธีกรรมแล้วก็รวมไปถึง ภาคของศีลมหาสนิทด้วยนะครับ การเตรียมนั้นก็คือต้องเตรียมทั้งสถานที่แล้วก็เตรียมทั้งบุคคลสถานที่ก็คือบริเวณ วัดบริเวณพระแท่นอะไรก็ต้องจัดได้พูดไปแล้วในรายละเอียดสำหรับบุคคลก็ต้องเตรียมอย่างดีนะครับบุคคลก็เริ่มตั้งแต่ผู้ถวายเองก็เป็นประธานในพิธีก็เป็นคุณพ่อเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะก็ต้องเตรียมอย่างดีจะมีการเตรียม การร่างกายเตรียมเสื้อผ้าเตรียมการแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่แล้วก็คนอื่นๆผู้อ่านก็ต้องอ่านให้ดีนะครับชัดเจนอ่านเพื่อคนอื่นจะได้เข้าใจและได้ยินนะครับ อันนี้ในเวลาเดียวกันนะครับเรื่องเรื่องความสะอาดต่างๆอย่าลืมนะครับโอเคนะครับเนี่ยคือสรุป สามสี่ ประการเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลและเอาใจใส่นะครับ ในวันนี้ก็ขอ จบเรื่องของบูชาขอบพระคุณไว้โดยสรุปโดยสังเขปดังที่ได้พูดมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจใครแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ไปสัมผัสได้โดยตัวเองที่วัด